वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีกันย์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะเพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข ทุกก้าวเดินทุกชีวิตต้องการความสุขความสำเร็จ ทำอย่างไร เพราะศรัทธาจะนำทางให้เราก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จ ปีที่ผ่านมา มหาเดวีเชื่อว่าหลายๆคนคงจะเจออุปสรรคปัญหาไม่มากก็น้อย ขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนนะคะ ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันปีหน้าฟ้าใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกคนจะต้องพบกับความสุขความสำเร็จค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีกันค่ะ สิ่งที่หวังช่วงนี้ไม่ได้ดั่งใจ ไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ คิดไว้แพลนไว้ไม่เป็นดังใจ จะคิดจะทำอะไรต้องให้รอบคอบนะคะ อย่าใจร้อน อย่าวู่วาม อย่าฟุ้งซ่าน ค่อยๆคิด ค่อยๆจัดการ ค่อยๆแก้ไขคลี่คลายค่ะบางครั้งไม่ใช่ว่าทำนายแล้วว่าไม่ได้ดังใจ มันก็จะไม่ใช่ได้ดังใจตลอด เราต้องสร้างพลังใจให้กับตัวเองค่ะ เมื่อเรามีพลังใจพร้อมที่จะก้าวไป มหาเดวีเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะผันเปลี่ยนได้หรือเปลี่ยนแปลได้ค่ะ ช่วงนี้งานไม่ได้ดังเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ คิดไว้แพลนไว้งานไม่เป็นดังใจ บริวารอาจจะนำความทุกข์ความกลุ้มเป็นกังวลใจมาให้ สิ่งที่คิดสิ่งที่วางแผนวางโครงการไว้แต่ไม่เป็นดังใจไม่เป็นดังคิดค่ะ ช่วงนี้ปีนี้งานอาจจะไม่ค่อยได้ดังใจ อดทนมีสติแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ จะได้เดินทางไกล เกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ ชีวิตมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น ระมัดระวังความผิดหวัง ล่มสลาย สิ่งที่คิดไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจ คล้ายๆกับว่าสิ่งที่เราคิดมันไม่เป็นดังใจ ระมัดระวังความผิดหวังค่ะ จะได้โชคจากคนผิวสองสี คนผิวสองสีจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ อาจจะเป็นโชคที่จะได้ เอ่อ จากญาติพี่น้อง จากบุคคลรอบข้าง คนผิวสองสีจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ค่ะ อาจจะมีเกณฑ์ได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ อะไรใหม่ๆ งานใหม่ ชีวิตใหม่ เป้าหมายใหม่ๆ กิจการใหม่ๆ หากคุณคิดที่จะเริ่มกิจการใหม่ๆ ทำกิจการใหม่ๆ ค่อนข้างดีอยู่ค่ะ จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น จะได้เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบ อาจจะเป็นทหาร ตำรวจ หน่วยงานราชการที่ต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน อาจจะเป็นการสอบการแข่งขัน มีข่าวดี มีสิ่งที่ดีๆค่ะ ไปเกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบหน่วยงานราชการ ไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น มีเกณฑ์ได้ของขวัญของมีค่า อาจจะเป็นเงินเป็นทองเป็นของประดับ บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ ปีหน้าฟ้าใหม่ มีเกณฑ์ที่จะได้บ้านใหม่ รถใหม่ สิ่งของมีค่าใหม่ๆเข้ามาค่ะ ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน บางครั้งชาวราศีกันพึ่งใครไม่ได้ ต้องพึ่งตัวเองนะคะ ต้องจัดการด้วยตัวเอง บางครั้งที่เราจะไปพึ่งพาใคร มันก็ยังไม่ได้ดังใจ ยังไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ เพราะฉะนั้นยืนหยัดด้วยตัวเองมันเป็นความภาคภูมิใจค่ะ ระมัดระวังหัวใจ ระมัดระวังความเจ็บปวด ทรมานใจ การพลัดพราก การจากลา หากใครที่มีคู่เกณฑ์ความรักช่วงนี้ อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น อาจจะมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน ทำให้เราต้องทุกข์ต้องกลุ้ม ความรักมีความระหองระแหงเกิดขึ้น ระมัดระวังความเจ็บปวดเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะ คนโสดก็ยังคงไม่ได้ดังใจกับความรัก ยังไม่ได้เป็นตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ เหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับสิ่งที่ต้องทำต้องจัดการ ช่วงนี้เกณฑ์การงานของชาวราศีกัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่ค่อยได้ดังใจ เป็นปีที่ต้องประคับประคองนะคะ ที่จะให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคค่ะ เกณฑ์การเงินระมัดระวังการใช้จ่าย การติดขัดขัดสน หรือลูกหนี้ไม่ได้ดังใจ ไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ ระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินด้วยค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการเดินทางติดต่อเซ็นเบิกกู้ถอนเอกสาร เอกสารต่างๆ หรือแม้แต่การขึ้นโรงขึ้นศาลขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ เพราะอาจจะมีเกณฑ์การค้ำประกัน หรือเกณฑ์เกี่ยวข้องกับเอกสารที่จะมีปัญหาเกิดขึ้น ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ การงานจะผ่านพ้นจะคลี่คลาย แม้ไม่ได้ดังใจ แม้ไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวัง แต่ช่วง เอ่อปลายปลายปีเป็นต้นไปหลังเดือนมิถุนายน ทุกอย่างจะคลี่คลายจะผ่านพ้นนะคะ ช่วงต้นปีอาจจะมีปัญหาที่คุณต้องแก้ไขต้องจัดการ แต่ความเหนื่อยยากของคุณจะผ่านพ้นจะคลี่คลาย จะทำให้ไปสู่เป้าหมายที่วาดหวังแน่นอนค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกลต่างประเทศ ปีหน้าต่างประเทศคงจะเปิดประเทศเนาะ ก็คงอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลต่างประเทศ หากจะทำการค้าการขายระหว่างประเทศ ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จค่ะ จะได้โชคจากทางไกลค่ะ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้บูชาองค์พระศิวะ องค์พระศิวะจะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีอะไรที่เข้ามาทำให้คุณต้องหนักหน่วง ทำให้คุณไม่ได้ดังใจ คุณจะแก้ไขคลี่คลายไปได้ค่ะ มีพระองค์อยู่ในจิตวิญญาณในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่ใช่ว่าเราบูชาองค์อื่นไม่ได้นะคะ บูชาได้ แต่เผอิญปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงของเอ่อคุณค่อนข้างที่จะบูชาพระองค์แล้วจะประสบความสำเร็จค่ะ บูชานะคะ พระองค์จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค เพียงแค่โอมนมัสชิวายะ ก็จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นในสิ่งที่คุณเป็นอุปสรรคอยู่ สิ่งนี้คือความเชื่อส่วนบุคคล หากใครเชื่อมีความศรัทธาก็ลองดูค่ะ แต่หากคุณไม่มีความเชื่อหรือไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรนะคะ ในพลังใจที่คุณมีขอให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคค่ะ จิตใจอารมณ์ ค่อนข้างแปรปรวน มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ คิดมากวิตกกังวล คนในครอบครัวทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวลค่ะ จิตใจค่อนข้างฟุ้งซ่านค่ะ จะได้ผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูคอยช่วยเหลือ แม้จะมีอุปสรรคปัญหา แม้จะมีปัญหาที่รุมเร้าเข้ามา แต่คุณก็ยังคงได้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูคอยช่วยเหลือคุณให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาค่ะ แม้จะมีปัญหาเข้ามาไม่ว่ามากหรือเอ่อน้อย แต่ก็ยังมีคนมาคอยช่วยเหลือคุณให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ คุณจะได้โชคจากทางไกล คนทางไกลจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณ คนนี้คุณอาจจะเพิ่งรู้จักหรือรู้จักกันมานานแล้ว คุณจะได้โชคจากทางไกล หรือเกี่ยวข้องจะได้โชคจากคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ เงินต่างประเทศจะเข้ามาในมือค่ะ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับทางด้านต่างประเทศก็จะมีสิทธิ์ที่ดี แม้จะเหนื่อย แม้จะทรมาน แม้จะมีเรื่องต้องจัดการ แต่มันก็คุ้มค่าสำหรับความเหนื่อย เพราะคุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปพบกับสิ่งที่ดีๆได้ค่ะ เงินจะมีเข้ามาทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็ก เอาทำไมมหาเทวีบอกว่าติดขัด คือในช่วงระยะปีหนึ่งมันมีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เข้ามานะคะ มันไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องสักเซสเสมอไป ก็คือเราไม่ได้ว่าจะโอ้ประสบความสำเร็จเสมอไป เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจเพื่อพบกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ชีวิตมีทั้งความแน่นอนและไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นตัวเราเองต้องเป็นหลักต้องมีความหนักแน่น คุณจะมีเงินเข้ามา แต่ก็ให้ระมัดระวังการใช้จ่าย ได้เยอะก็จริง แต่อาจจะมีเกณฑ์การจ่ายเยอะก็เป็นไปได้ค่ะ จะได้เดินทางไกล ชีพจรลงเท้า ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ และอาจจะได้เดินทางไกลถึงต่างประเทศ ธุรกิจการค้าด้านต่างประเทศค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จค่ะ บางครั้งบางสิ่งบางอย่างที่วาดหวังไว้ มันอาจจะไกลเกินไปที่จะเป็นไปได้ คิดไว้แผนไว้แต่ไม่เป็นดังใจ หากใครมีความรักครอบครัว ช่วงนี้ให้ประคับประคองด้วย อาจจะมีเกณฑ์ ห่างเหินเหินห่างการพลัดพรากการจากลาก็ได้ค่ะคนโสดยังคงเหงาใจยังคงไม่ได้ดังใจกับความรักค่ะกลุ้มทุกข์เป็นกังวลช่วงนี้ชาวราศีกันมีเรื่องต้องทุกข์ต้องแก้ไขจัดการบริวารจะนำความทุกข์ความกลุ้มเป็นกังวลมาให้ค่ะบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นมันคือบ่วงชะตากรรมที่คุณต้องพบเจอสุขบ้างทุกข์บ้างมันคือชีวิตค่ะแต่เราจะทำอย่างไรเพื่อให้เราก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบแต่ความสุขความสำเร็จเพราะศรัทธาพลังใจที่ยิ่งใหญ่จะทำให้ชาวราศีกันผ่านพ้นอุปสรรคปีนี้ ก็เป็นปีอีกปีหนึ่งที่คุณต้องประคับประคองแต่มันก็ไม่ได้เลวร้ายเสมอไปมันยังคงมีข่าวดีสิ่งดีๆเข้ามาแต่คุณก็ต้องกล้าเผชิญหน้าต้องกล้าตัดสินใจแล้วคุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะเรามาดูสรุปกันสำหรับชาวราศีกันย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรในเรื่องของเกณฑ์การเงิน การเงินจะมีเข้ามาทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็กอาจจะมีธุรกิจใหม่ๆที่คุณต้องทำต้องจัดการการเงินจะมีเข้ามาทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็กแน่นอนแต่ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายการลงทุนมันอาจจะไม่ได้เป็นตามเป้าที่คุณหวังหรือคุณต้องการเพราะฉะนั้นเซฟมัธยัสถ์ประหยัดก็ดีค่ะแต่โชคจะมาจากคนผิวสองสีสามารถร่วมหุ้นลงทุนกับคนผิวสองสีแล้วกับทางต่างประเทศเงินทางด้านต่างประเทศก็จะประสบความสำเร็จเช่นกันแต่ขอให้ระมัดระวังในการตัดสินใจในการร่วมหุ้นลงทุนหรือการเซ็นค้ำประกันด้วยค่ะอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นแต่การเงินหากคุณประคับประคองได้คุณก็จะผ่านพ้นวิกฤตในเรื่องของเกณฑ์การเงินไปได้ค่ะส่วนในเรื่องของความรัก คนที่มีคู่ระมัดระวังเรื่องของความรักอาจจะมีความเจ็บปวดความพลัดพรากการจากลาการเลิกลาขอให้ประคับประคองชีวิตครอบครัวด้วยค่ะช่วงนี้คนมีคู่มีปัญหาค่ะส่วนคนโสดอาจจะมีคนเข้ามาพัวพันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันแต่ปีนี้ขอให้ยับยั้งใจเพราะเกณฑ์ความรักยังคงไม่ได้ดังใจยังไม่ได้ตามเป้าหมายตามสิ่งที่วาดหวังไว้เกี่ยวกับคนที่โสดค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานช่วงต้นปีแรก ช่วงต้นปีขอโทษค่ะช่วงต้นปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจจะมีปัญหาไม่ได้ดังใจทำไว้ไม่ได้เป็นดังเป้าโครงการที่วาดหวังไม่เป็นดังใจอดทนมีสติแล้วช่วงปลายปีจะดีขึ้นเกณฑ์การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ความสำเร็จค่ะเกณฑ์การเดินทางไกลแน่นอนค่ะมีโชคมีสิ่งที่ดีๆสุขภาพระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยด้วยค่ะอาจจะมีเกณฑ์ความเจ็บป่วยความไมเกรนการปวดหัวเอ่อไม่สบายหรือสิ่งที่ปวดเนื้อปวดตัวคือระมัดระวังสุขภาพการเจ็บป่วยค่ะ สรุปครบแล้วสำหรับชาวราศีกันย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มหาเทวีหวังเป็นอย่างยิ่งการทำนายนี้จะช่วยให้ทุกคนได้เรียนรู้ได้รู้ไว้ล่วงหน้าเพื่อแก้ไขจัดการหากเป็นสิ่งที่ดีๆก็ควรน้อมยอมรับไว้แต่หากเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราก็ระมัดระวังแล้วเราจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคขอความสุขความสำเร็จขอองค์พระศิวะประทานพรกับชาวราศีกันย์ให้พบกับความสุขความสำเร็จสำเร็จเฮงๆปังๆทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะขอบคุณค่ะ